ฝูงควายป่าเอเชียชายแดนพม่าลาว กลางทุ่งเปิดฝูงควายป่าเอเชียกำลังเคลื่อนตัวอย่างสงบ ตัวผู้ขนาดมหึมายืนเด่นกลางฝูงคอยจับตาอันตราย ในขณะที่ตัวเมียหลายตัวกำลังห้อมล้อมลูกน้อยซึ่งเพิ่งลืมตาดูโลกไม่กี่เดือน ลูกควายซุกตัวอยู่ข้างแม่ หัดก้าวเดินอย่างเก้เก้กังกัง โลกใบนี้เต็มไปด้วยสิ่งใหม่ที่น่าตื่นเต้น และอันตรายที่คืบคลานอยู่ทุกมุม ไม่ไกลจากนั้นในความมืดเงาของพุ่มไม้ เสือดาวผู้ล่าเงียบกำลังคืบคลาน มันพุ่งสายตาคมกริบจ้องไปยังลูกควายที่ยืนรั้งท้ายอยู่ตรงขอบฝูง ลมหายใจเบา ก้าวย่างแทบไร้เสียง ทุกการเคลื่อนไหวคือศิลปะแห่งการซุ่มโจมตี ไม่กี่วินาทีมันก็จะถึงตัวเหยื่อ แต่แล้วแม่ควายส่งเสียงร้องเตือนก้องป่า เธอหันขวับเข้าขวางพร้อมลดเขาแหลมคมปะทะทันที เสียงกีบกระแทกดินสะท้อนก้องเสือดาวสะดุ้งและถอยฉับ ลูกควายรอดชีวิตด้วยสัญชาตญาณของแม่ที่ไม่เคยหลับไหล ชัยชนะเล็กๆของแม่ทำให้ฝูงยังคงปลอดภัย หลายวันผ่านไปความสงบเพียงชั่วครู่ก็ถูกทำลายอีกครั้ง เสือลายพาดกลอนหรือเสือโคร่งเอเชียกำลังเดินลาดตระเวน มันใหญ่กว่าเสือดาวหลายเท่าแข็งแรงและไม่เกรงกลัวสิ่งใด มันพุ่งตรงเข้าหาฝูงโดยไม่ลังเล เป้าหมายคือแม่ควายที่ยืนห่วงลูกอยู่แนวหลัง เสียงคำรามก้องสนั่นทำให้ทั้งฝูงแตกตื่น แม่ควายพุ่งชนเพื่อปกป้องลูกทันที แต่พลังของเสือลายพาดกลอนมหาศาลเกินต้าน กรงเล็บคมกริบผ่านผิวหนังทิ้งร่องรอยบาดแผลลึก เธอเจ็บหนักแต่ยังฝืนยืนเพื่อขวางลูกน้อย เสียงร้องโหยหวนของแม่สะท้อนก้องไปทั้งทุ่ง เป็นสัญญาณเรียกฝูงให้กลับมา ทันใดนั้นควายป่าหลายตัวกรูกันเข้าประกบ เสียงกีบกระแทกพื้นดังสนั่นราวแผ่นดินสั่น เสือลายพาดกลอนถูกกดดันจากรอบทิศ แม้จะเป็นนักล่าผู้ยิ่งใหญ่ แต่เมื่อเผชิญหน้ากับพลังของฝูง มันจำต้องล่าถอยไปอย่างไม่เต็มใจ แม่ควายยืนหอบเลือดไหลแต่ยังคงโอบลูกไว้ในวงเขา ลูกน้อยรอดชีวิตอีกครั้ง เพราะความเสียสละของแม่และความร่วมมือของทั้งฝูง
ขอบคุณที่กดติดตาม กดไลค์และรับชมคลิป ขอบคุณครับ